อ่าเฮาก็มาทดสอบนะครับ อาจารย์วิทยา
ครับครับครับ
ที่ครับ ทดสอบ
เอาเขียนหนาน้ำบ่เอา
ครับ ยู พี เอส
ครับ
อยู่โกดังอาจารย์เนาะ
ครับ <laughs> อยู่เพชรห้างอยู่เพชรเก่า
ไอ ยู พี เอสห้างครับ ก็เลย
รุ่นนี้รุ่นนี้
ครับรุ่นนี้ยังครับ เอพี
A A B C ครับ
เอ เอ พี ซี
อ่านี่
นะครับ ก็เลยมาทดสอบเรียน
อืม
นะครับ คนบ่อยู่ซื่อๆเนาะ
อืมคนขี้ดื้อ
ขี้ดื้อคนมักไฟ มันก็เรียกว่าแปลง เอามาลองแปลงไฟ สิบสอง มาเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ด้วยที่บ่ต้องใส่ไฟบ้านนะครับ คือจะมาแปลงใส่รวมกับโซล่าเซลล์นะครับเนาะเป็น charger inverter จังซี่เนาะอาจารย์แม่นบ่
ครับ ครับ
อันนี้อีหยังครับเหลืองๆนี่บ่เกี่ยวกันเนาะ
อันนี้เครื่องเหลืองนี่คือเอาแบตเตอรี่มัน
ยืมนะครับแบตเตอรี่
ยืมแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ ยู พี เอส นี่มันเสื่อมนะครับเนาะ
อ่าตอนนี้มันเสียแล้ว
ครับเฮาก็สิมา
หลายปี
มาแปลงอ่ะบ่เว้าหลายนะครับเนาะทดสอบเลยอาจารย์มาเฮาอันนี้แค่หยังนี่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ถือส่องไฟซื้อ
ส่องไฟนะครับเนาะ
อ่าปิดก็ได้
ปิดก็ได้เนาะ
อ่า
มันบ่เกี่ยวกันนะครับอ่ะก็เริ่มทดสอบนะครับเนาะ
อ่าบวกใส่บวกลบใส่ลบ
บ่สอดตัวอาจารย์
ว่าครับ
โอ้ยึดไฟไปแล้วเนาะ
ครับ
อ่าเอาเลยครับเปิดเลย
เปิดเลยเนาะบุ่มบั่ม
ครับเขาสิเริ่มยังอาจารย์อ้าว
หลอดไฟครับ
แสดงว่าไฟมัน
หลอดไฟ
อ๋อหลอดไฟก่อนนะครับ
หลอดไฟ
หลอดไฟติดเลยนะครับนี่
ครับ
บ่ได้ใส่ไฟฟ้านะครับ
ครับ
เขาใส่จากแบตเตอรี่นะครับ อาจารย์
แม่นครับพัดลมพัดลมอ๋อปิดสวิตช์พัดลม
อ้าวจะทดสอบจะจะทดสอบอีกนะครับพัดลมข้างหลังผมนี่ติดบ่มันหมุนบ่อาจารย์
หมุนแล้วครับ
พัดลมก็หมุนนะฮะ
แต่มันสิเสียงข้างเนี่ยจังน้อยหนึ่งเนาะ
จะเสียงข้างมันเป็นไส้เวฟเนาะอาจารย์เนาะ
ครับมันเป็น modify ใส่เรียก
โอ้ แห้งนะครับนี่อาจารย์
ครับ
อาจารย์ลองวัดเบิ่งนะครับ มันจะออกหลายปานใด
โอ้ไฟตอนทดสอบออกวันสองร้อยห้าสิบโวลต์ครับ
ไฟบ้านเท่าไหร่ครับ
สองร้อยยี่สิบแล้ว
บาท
มันเกินครับ
ครับ
มันเกินมากครับ
อืมที่มันดังนี่คือมันบ่แน่นนะครับ ผมจับสายบ่แน่น
อืม
ไฟช็อตบ่ครับอาจารย์นี่ถ้าสมมุติว่านี่
ช็อตครับ
เป็นไฟบ้านนะครับห้ามจับนะครับ
ตายได้ครับเกินไปสองร้อยห้าสิบกว่าโวลต์ครับ
โอ้
ครับ
ขนาดเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับนี่ครับ
สองร้อยห้าสิบโวลต์เต็มเจเลยครับ
โอ้ถ้ามันมันมีสุดหันคือสิมันไปหลายเด้ผมว่ามันบ่
อืมครับแม่น
มันบ่แม่นแต่สองร้อยห้าสิบ
มันอาจจะประมาณสองร้อยหกสิบโวลต์
ครับ คุ้มบ่อาจารย์คิดว่า
หืม
คุ้มบ่
คุ้มอยู่ครับ
เนาะถามว่าดีอันนี้บ่แน่นครับ ผมจับบ่แน่น
ครับ อ่ามันมันจะเตือนเป็นระยะระยะตามหลักการของ ยู พี เอส เตือนให้เรารู้ว่าไฟไฟบ้านบ่มี
ครับ
อ่ามันจะเตือนให้รู้ว่าไฟดับนะครับมันจะมีเสียง
ครับ
alarm เป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปใส่เป็นอินเวอร์เตอร์ก็คือบ่ใส่กับไฟบ้านเลยเราต้องถอดอันบักเสียงเตือนมันออก buzzer
โอ้ ครับ
อะลามนี่ออก
อ้าวแสดงว่าเนาะอาจารย์
ครับ
แสดงว่าต้องเอาไปแปลงกับโซล่าร์เซลล์ได้เลยแต่บ่ทันได้ลองกับซับไอ้ไดน้ำ
ครับได้ โอ้มันมันวัตต์บ่สูง
บ่สูงเนาะครับเนาะ
<laughs> ครับมันอาจจะขับมอเตอร์บ่ได้
ครับต้องไปแปลงอีกนิดนึงแต่ว่า
อืม นี่ตัวทรานซิสเตอร์มันตัวน้อยๆเองครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเอาไปเปิดพัดลมนอนนานี่ชุดนอนนานี่พอได้เนาะครับเนาะ
พอได้ครับแต่ว่า
พอได้อยู่
กะมันก็สิบ่แน่ใจว่ามันสิกินกระแสหลายกว่าไอ้อินเวอร์เตอร์
ครับ
ทั่วไปหรือบ่นะครับน่าน่าจะมีการกินกระแสเพราะมันใส่หม้อแปลงครับ
ครับ ครับแต่จังไหนก็สร้างนะครับมันอยู่ในช่วงการที่จะต้องพัฒนาต่อไปนะครับเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ว่ามันจะมีปัญหาจังไหนแต่ว่าบ่บ่บ่แนะนำให้ไปใส่โดยตรงตรง
แต่ที่นี่เนี่ยใส่กับแสงสว่างนี่โอเคเลยครับอันนี้เป็นหลอดหลอดไฟโคมไฟที่มีบัลลาสต์มีสตาร์เตอร์อย่างปกตินะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
โอ้ถือว่าสุดยอดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับถ้าเสียงบัลลาสต์ก็สิค้างแหน่จักหน่อย
เดี๋ยว ครับ บัดนี้มันจะเสียงข้างเนาะครับเนาะปัญหามัน
ครับ มันจะเตือนเป็นระยะระยะแบบนี้
ครับเพราะว่ามันผมเอามือจิ้มไอ้
อ่า
ขัวไว้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าแต่จังไดก็สร้างคือหมายถึงว่าเราต้องชำนาญเกี่ยวกับไฟเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ผู้ที่ชำนาญนะครับก็ลองไปปรับปรุงไปพัฒนาระบบใส่นะครับเพื่อเกิดประโยชน์แล้วก็ถ่ายทอดต่อกันเนาะครับเนาะ
ครับของเสียเราก็เอามาใส่
ก็ ดีไซน์ได้นะครับเนาะ
อ่ามาใส่ไปเป็นประโยชน์ได้ครับ
ครับบ่เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับครับพี่น้องครับ
อืม
ไฟฟ้าจากไอไฟจากแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ
ครับเจ็ดแอมป์
เจ็ดแอมป์ครับเท่านี้นะฮะก็ได้เห็นแสงสว่างพัดลมถือว่าโอเคแล้วนะครับ
ครับของที่อยู่ใน ยู พี เอส นี่มัน
เท่าไหร่ครับ
ฮะ มันสิบสองโวลต์
สองโวลต์
ยี่สิบสี่วัตต์มันบอกว่ายี่สิบสี่วัตต์มันน่าจะ
แรงดันสิบสอง
ประมาณห้าประมาณสี่วัตต์สี่วัตต์ห้าวัตต์เอ้ยสี่วัตต์สี่แอมป์ห้าแอมป์ประมาณนี้แหละ สี่จุดห้า แอมป์ประมาณนี้
ครับ
ครับเพราะว่าก่อนหน่อยก็นี่ประมาณครึ่งหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวถ้าจังไหนนะครับผมจะไปลองชุดนอนหน้าผมจะไปลองใส่กับอ่าไดน้ำอยู่บ้านเหมือนกับอมอฟัด
ครับ <laughs>
เพราะว่ามันเป็นของที่แบบว่าเขาบ่ได้ต้องซื้อนะเขาไปลองเพื่อได้เป็นการศึกษานำนะครับระบบ
ครับ อ่าครับครับครับ
เอาก็จังที่ตามช่วงที่ต่อไปนะครับเนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวถ้ามีหยังดีสิมาลองมาฝากหาพี่น้องนะครับเนาะ
ครับครับ ครับครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
โอ้